ในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยแปด ปีเพาะช่าง ปีนี้เนื่องจากว่ามีสถานการณ์โควิดนะครับทำให้หลายๆท่านไม่สามารถที่จะมา กราบไหว้ องค์พระวิษณุกรรมหรือมาร่วมงานวันเกิดหรือมาพบปะสังสรรค์กันได้ผมในฐานะตัวแทนของวิทยาลัยเพาะช่างนะครับก็ต้องขออำนาจอำนาจพระวิษณุกรรม ที่เราเคารพนับถือนะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยอำนวยพรให้ทุกท่านนะครับทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน บุคลากรนักเรียนนักศึกษา และทุกท่านที่ชมอยู่นะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ทุกท่านครับ โรงเรียนเพาะช่างของเรานะครับมันมีกำเนิดมาหนึ่งร้อยแปดปีแล้ว แรกเริ่มนั้นตั้งแต่สมัยสมเด็จ องค์สมเด็จรัชกาลที่ห้านะครับได้เสด็จไปที่สามัคคยาจารย์สมาคมเมื่อก่อนมันเป็นหน่วยงานงานหนึ่งที่เกี่ยวกับการช่าง พระองค์ได้เสด็จไปแล้วก็ได้เห็นการทำงานของช่างต่างๆนะครับแล้วก็มีพระราชปรารภว่า อยากจะตั้งโรงเรียนที่เกี่ยวกับด้านช่างเนี่ย เป็นหลักฐาน ก็มีราชปรารภเนี่ยมามามาตลอดหลายครั้ง นะครับและในสามัคคยา สามัคคยาจารย์สมาคมเนี่ยครับ ก็จะมีหน่วยงานเป็นสโมสรช่างอยู่ในนั้น ต่อมา สโมสรช่างเนี่ยได้ถูกโอนทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเข้าไปอยู่กับกระทรวงธรรมการ พอถึงกระทรวงธรรมการแล้วเนี่ย องค์สมเด็จรัชกาลที่ห้าเสด็จสวรรคต นะครับ แล้วตอนนั้นเนี่ยที่โอนทรัพย์สินต่างๆเข้ามาในกระทรวงธรรมการเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนหัตถกรรมราชบูรณะ นะครับในปีเดียวกัน ก็ได้สร้างอาคารสองชั้นเป็นเป็นทางข้างบนเป็นวาดเขียนข้างล่างเป็นช่างปั้นช่าง แกะสลักอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ย เจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีได้กราบบังคมทูล องค์รัชกาลที่หก ถึงว่าได้ก่อตั้งโรงเรียนนี้เสร็จแล้ว แล้ว ก็กราบบังคมทูลให้ท่านทรงเสด็จเปิดนะครับ ก็ในวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันสี่ร้ ร้อยห้าสิบหก นะครับในตอนนั้นเมื่อหนึ่งร้อยแปดปีมาแล้วตั้งชื่อว่าโรงเรียนเพาะช่าง นะครับ โรงเรียนเพาะช่างตอนนั้นก็ตั้งตาม แบบมีความคิดว่าเป็นการเพาะพันธุ์พืชต่างๆเหมือนเหมือนพืชต้นไม้เนี่ยบางคนก็ไปเรียนมาจากต่างประเทศก็มาปลูกพืชผักในนี้เพื่อจะให้ขยาย ทางวิชาช่างเนี่ยให้เจริญก้าวงอกงามทั่วๆไปทั่วประเทศไทยนะครับเป็นความคิดตอนนั้น องค์ได้ มีดำรัสว่าการช่างศิลปะ มันสื่อถึงความเจริญของชาติ เพราะฉะนั้นโรงเรียนเพาะช่างจึง จึงน่าจะมีความสำคัญและก็เกี่ยวข้องกับประเทศชาติ ทางด้านศิลปะวัฒนธรรม มันสื่อความเป็นชาติไทย เพาะช่างจึงมีความจำเป็นที่จะต้อง มี มีความโดดเด่นทางด้านนี้อย่างชัดเจนเมื่อพอศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปดมันเกิดการศึกษาที่จัดระบบให้ราชมงคลในที่ต่างๆกรุ๊ปรวมกัน จากสี่แห่งรวมมาเป็นหนึ่งแห่ง เพื่อจะยุบให้มันน้อยลงเป็นมหาวิทยาลัย เพาะช่างก็กลายมาเป็นรวมสี่พื้นที่ก็คือมีเพาะช่างมีจักรวรรดิ มีศาลายาแล้วก็มีวังเรวนเป็นหนึ่งมหาลัยคือมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ ด้วยความที่เป็นทางด้านศิลปะวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศชาติเนี่ย ภารกิจความถนัด ศักยภาพต่างๆของเพาะช่างเนี่ยมันไม่มีความสอดคล้องกับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี นะครับซึ่งมันมันมันตรงไม่ตรงกับยุทธศาสตร์เลย การมาเป็น ผู้บริหารเพาะช่างหรือคนของเพาะช่างเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องพยายามทำยังไงก็ได้ที่เราทำงานได้เต็มประสิทธิภาพศักยภาพหรือตรงตาม วัตถุประสงค์ขององค์รัชกาลที่ห้าและรัชกาลที่หกด้วย มันก็เกิดการเคลื่อนไหวกันตอนนี้ว่า เราจะทำยังไงให้สถาบันแห่งนี้ มัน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 หลุดมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลซึ่งที่ที่มีศักยภาพยุทธศาสตร์ ต่างๆเนี่ยไม่ตรงกันกับกระทรวงอวด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะไปอยู่กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งมียุทธศาสตร์ ของกระทรวงแล้วก็อะไรที่มันตรงสอดคล้องกับ เพาะช่างเป็นอย่างมากนะครับในวันเกิดเพาะช่างเจ็ดมกราเนี่ยมันก็มีความสำคัญ เป็นที่ มันเป็นประเพณีที่สืบกันมาตั้งแต่นั้นมานะครับก็คือ ตอนช่วงเช้าของวันที่เจ็ดมกราเนี่ย เราจะมีการบวงสรวงองค์พระวิษณุกรรมซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่างศิลปะของเราเนี่ยเคารพนับถือมาตลอดนะครับมีการไหว้มาทุกวันแหละแต่ในเจ็ดมกราจะมีพิธีบวงสรวงโดยพิธีพราหมณ์ทั้งสองข้างสององค์นะครับ หลังจากพิธีพราหมณ์เสร็จเนี่ยเราก็เข้ามาในตึกเพื่อจะทำพิธีสงฆ์ต่อ นี่คือประเพณี ที่ที่ทำกันเป็นเป็นเป็นใน พราหมณ์แล้วก็มาสงฆ์ และในวันที่เจ็ดนั้นศิษย์เก่าต่างๆตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ที่พอจะเดินไหวนะครับก็จะมารวมตัวกันคือมากลับมา ทุกวันที่เจ็ดมกราคมเพื่อมากราบไหว้บูชาองค์พระวิษณุกรรม แล้วก็พบปะพูดคุยกัน นะครับเป็นอย่างนี้เสมอมาทุกปีไม่ ไม่มีเว้นเลยครับ แต่ มีปีนี้แหละครับที่ที่เกิดสถานการณ์โควิด มันมันมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้สึกจะต้องทำใจนิดนึงว่าเพราะว่าถ้าเกิดมีศิษย์เก่ามาเนี่ยเขาจะไม่กลับง่ายๆเขาจะพบปะกันรวมกลุ่มกันเต็มเต็มพื้นที่เลย มันก็อาจจะเกิดปัญหาก็เลยสั่งให้มีการงดไปก่อนในปีนี้แต่นั่นแหละครับในวันที่เจ็ดมกราที่จะถึงเนี่ย ในวันที่เจ็ดมกราเนี้ย ก็ไม่ถึงกับปิดไม่ให้ใครเข้า มันก็เป็นไปได้ที่คนที่มาจากไกลๆคนที่รำลึกถึงความหลังคนที่เคารพศรัทธาวิทยาลัยเพาะช่างของเรามาเนี่ย ก็สามารถที่จะมาทำพิธีไหว้ไหว้เสร็จแล้วก็กลับไม่ไม่ไม่ต้องสังสรรค์ไม่มีการสังสรรค์อีกต่อไปในในเฉพาะปีนี้นะครับ นะครับตอนนี้ก็ทำตามนโยบายรัฐบาลก่อนแต่คนที่มานั้นเราก็ต้องทำระบบการป้องกันอย่างเต็มที่แหละนะครับมีการวัดอุณหภูมิมี ให้ใส่สวมหน้ากากแล้วก็มีการรักษาระยะห่างอะไรต่างๆ ให้ให้ให้มันเป็นแบบ ป้องกันอย่างมาตรฐานทั่วไปนะครับ เพราะช่างแต่แรกเริ่มนั้นก็จะเป็นเน้นทางด้านงานหัตถกรรมงานช่างไม้ช่างแกะสลักครับ ในตอนแรกๆและตอนหลังๆก็มีการพัฒนาขยายสาขาช่างอื่นๆเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย ก็จะมีถึงสิบสามสาขาวิชาด้วยกัน ซึ่งมันก็มีความเจริญเติบโตมีความขยายช่างให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ปัจจุบันก็มี แบ่งเป็นสามภาคนะครับแล้วก็สิบสามสาขาดังนี้นะครับก็คือภาควิชาวิจิตรศิลป์ก็ประกอบด้วยสาขาวิชาจิตรกรรม ประติมากรรม
ถิ่น เรานี้สวยงามสมนามเพาะช่าง
และภาพพิมพ์
ด้วยใจรักไม่จืดจางแม้ไปไกลห่างยังเฝ้า
ภาควิชาที่สองคือภาควิชาศิลปะประจำชาติก็ประกอบด้วย สาขาวิชาจิตรกรรมไทย
เลือดแดงดำของเรารวมเอาไว้มัน พี่และน้องเราร่วมกันสามัคคีมันสร้างสรรค์ให้ถิ่นเรา
ประติมากรรมไทย
สะบัวต้นสนต้นไผ่
และหัตถศิลป์
ร่มไม้ให้เงาร่มเย็น เช้าเย็นได้เคยนั่งเล่น ได้เห็นเพื่อนไม่อ้างว้า
ภาควิชาที่สาม
ง
เป็นภาควิชาออกแบบ
แห่งไหน
ประกอบด้วย
ไม่
สาขาแรกคือสาขาออกแบบ
โรงเรียนเพาะช่าง
ภายใน
แหล่งศึกษาที่ถูกทางหนทางโลกกว้างคือศิลปกรรม
สาขาที่สองสาขาออกแบบนิเทศศิลป์ สาขาที่สามสาขาศิลปะการถ่ายภาพ สาขาที่สี่สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์
สะบัวต้นสนต้นไผ่ ร่มไม้ให้เงา
สาขาที่ห้าเครื่องประดับรูปพรรณอัญมณี
ร่มเย็น เช้าเย็นได้คอยนั่งเล่น ได้เห็นเพื่อนไม่อ้างว้าง อยู
สาขาที่ห่ก
แห่งไหน
สาขาเซรามิก
ไม่ขอลืมโรงเรียนเพาะช่าง แหล่งศึกษาที่ถูกทางหนทางโลกกว้างคือศิลปกรรม
สาขาที่เจ็ด สาขาออกแบบศิลปหัตถกรรม จากการเรียนสอนปกติก็จะมีอีกอีกส่วนหนึ่งก็เป็นพวกบริการวิชาการสังคม นะครับบริการวิชาการสังคมแก่สังคมเนี่ยก็จะเป็นสอนหลักสูตรระยะสั้น ซึ่งก็มีหลายวิชาเช่นจิตรกรรมสีน้ำการวาดเส้นงานประติมากรรม ก็หลายๆอย่างที่อาจารย์ท่านใดพร้อมแล้วก็มีความ มีมีความสะดวกในการจะเปิดสอนก็จะมีศูนย์บริการวิชาการเราจัดการให้รับสมัครมีผู้ผู้ใหญ่มาในอนาคตเร็วนี้นะอนาคตข้างหน้าใกล้ๆนี้นะครับก็จะกำลังทำเป็นหลักสูตร non degree ก็คือว่า เปิด มันไม่ถึงกับสั้นมากเปิดอาจจะเรียนเป็นเทอมก็ได้แล้วก็คนที่เรียนเนี่ย ก็เป็นศิษย์เก่าเพาะช่างไปได้เลยก็คือ ได้ได้ได้ใบประกาศนะครับแล้วก็สะสม อาจจะเป็นเครดิตแบงค์นะสะสมหน่วยกิตได้ด้วยได้ใบประกาศด้วยแล้วถ้าเกิด สะสมหลายๆวิชาเป็นชุดวิชาก็อาจจะได้ปริญญาอะไรไปตามนั้นคือเราจะไม่จำกัดอายุเราจะเปิดสอน non-degree เนี่ย ผมว่าอนาคตเร็วๆเนี่ยจะเป็นหลัก นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามโลกที่มันเจริญแล้วนะครับ การต้องใช้เทคโนโลยีมากขึ้นครูอาจารย์ปรับตัวมากขึ้นนะครับไหนเอาใหม่อ่า เพาะช่างของเรานะครับตอนนี้เราจะมีเปิดหลักสูตรใหม่ อยู่สองหลักสูตรครับหลักสูตรแรกที่ดำเนินการ เปิดเปิดรับปีเนี่ยที่จะถึงเนี่ยครับเป็นหลักสูตรสายครูศิลปะศึกษานะครับวุฒิวุฒิการศึกษาก็ศิลปศึกษาศาสตร์บัณฑิตนะครับก็จะเปิดรับสามสิบคนก่อนนะครับห้องหนึ่ง แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งหลักสูตรปริญญาโท หลักสูตรนี้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วยังอยู่ในกระบวนการเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอยู่ครับก็ถ้าถ้าถ้าทันก็จะอาจจะเปิดพร้อมกันแต่ถ้าไม่ทันก็อาจจะปีการศึกษาต่อไปครับปริญญาโทก็เป็นหลักสูตรทัศนศิลป์ นะครับก็คือจะเปิดกว้างให้สำหรับคนที่จบปริญญา หลายหลากหลากหลายสาขามาสามารถมาเรียนต่อได้นะครับ ปัจจุบันวิทยาลัยเพาะช่างมีนักศึกษาทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสามร้อย คน ซึ่งปัญหาที่นักเด็ก ทั้งโลกที่มันลดลงนะครับเพาะช่างก็ ลดลงแต่ไม่มากนะเพราะว่าเพาะช่างทั้งศิลปะเนี่ยมันมันจะจะค่อนข้างจะมันมีอะไรที่ มันได้เปรียบตรงที่ว่า บางอย่างหุ่นยนต์ทำไม่ค่อยได้เป็นความคิดสร้างสรรค์เป็นอะไรพวกนี้แล้วก็เป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับสุนทรี ใครก็ตามที่อยู่ในโลกนี้มันบางทีมันต้องการสุนทรีเพื่อมาบรรเทาจิตใจความเครียดอะไรของตัวเองก็เป็นเป็นวิชาที่น่าจะ แทบจะนอกจากนักศึกษาแล้วนะอาชีพต่างๆสามารถเรียนได้เพราะมันคือเอาสุนทรียะเข้าตัวครับมันก็เลยจะมีนักศึกษายังค่อนข้างเยอะอยู่ครับ